วันนี้เราจะมาเชื่อมต่อกล้องภายในรถ Yaris Cross นะคะหลังจากที่เปิดเครื่องเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมเปิด Wi-Fi ของตัวมือถือด้วยนะ
กดแช่ก่อน ขึ้นเลย มาแล้ว
นี่ไง นี่ Toyota ตัวนี้ เราก็ใส่รหัสได้เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 ปึ๊บ
เชื่อมแล้ว โอเค
เรียบร้อย ทีนี้ก็เข้าไปที่ Toyota DVR Allow Understand the risk Go to Wi-Fi setting Okay I got it ปึ๊บ แล้วก็เราก็มาดูกล้องได้เลย Memory card เนาะ
อืม
เราสามารถดูได้ทั้งแบบรูปแล้วก็แบบวิดีโอ กล้องหน้ากล้องหลัง เดี๋ยวดูกล้องหน้าก่อน นี่ โอเค
กดมาดูสักอัน
แล้วถ้าจะกดเซฟก็กดด้านบนได้เลย โอเค โอเค เรียบร้อย ไปใช้งานกันนะคะ